หลังจากนั้นเราไปกดคลิกนะครับที่ตัวของ Format Visual นะครับในเครื่องมือตัวนี้เนาะเครื่องมือตัวนี้เป็นเครื่องมือทางด้านของงานกราฟิก ที่เราจะใช้ในการปรับแต่งตัวอักษรนะครับ แล้วก็สีต่างๆนะครับ รวมถึงการใส่ text ที่เป็น title ด้วยเช่นเดียวกัน ในที่นี้ครับเราจะไปกดคลิกนะครับที่ตัว x axis ก่อนนะครับ ในนี้ครับผมจะปรับตัวแกน x นะครับให้มีขนาดใหญ่ขึ้นนะครับ ผมอาจจะปรับไซส์สัก 12 ละกันนะครับก็จะเห็นข้อมูลของตัวแกน x ในนี้คือเรียงเป็นตัวของสินค้าเนาะก็จะมี product ชื่อสินค้าต่างๆนะครับ ผมจะทำเป็นตัวหนาแล้วก็สามารถกดตัวโบตรงนี้ครับ ตัวนี้ก็จะหนาขึ้นนะครับ ได้เช่นเดียวกันนะนี่เป็นตัวของแกน x นะครับ ซึ่งก็คือตัว value คือค่าของตัวแกน x นะครับ สามารถใส่ได้ส่วนตัว title เนี่ยมันเป็น subset ที่อยู่ใน title นะครับของตัว x axis อยู่ ซึ่ง x axis เนี่ยคือเปิดทำการ on อยู่ แต่ถ้าสมมติว่าเราเปลี่ยน on เป็น off ตัวเนี้ยมันจะ hide ก็คือซ่อนแกน x ไว้ แต่ถ้าเรากด on นะครับ แกน x ก็จะปรากฏขึ้น value คือค่านะครับของตัวแกน x ส่วนถ้าเราต้องการปรับตัว text ของตัว product โดยตรงที่เป็นชื่อแกน x เนี่ยก็ปรับที่ title นะครับ ผมก็จะปรับให้มีขนาดใหญ่ขึ้น แล้วก็อาจจะทำตัวหนาได้เช่นเดียวกัน อันนี้นะครับเราสามารถปรับแต่งตัวแกน x ได้นะ ถ้าจะต้องการใส่สีก็จะปรับสีต่างๆ ได้เช่นเดียวกันนะครับ ตัวของ Visual เนี่ยก็จะเป็นโหมดในการปรับแต่งค่าต่างๆ เช่นเดียวกันครับเนี่ยเราทำแกน x เสร็จเรียบร้อยแล้ว ผมก็ไปกดคลิกขยายที่ตัว y axis ที่เป็นแกน y แกน y ในนี้ครับ default ในนี้นะก็คือแกน y โอเคเขาเริ่มจาก 0 ไปจน max สุดอยู่ที่ 0.4 m ก็คือ 0.4 ล้าน ก็คือ 4 แสน0ถึง 4 แสนนะครับ แต่ความตรงจริงตรงนี้เราสามารถใส่ค่าได้นะว่าเริ่มต้นเท่าไหร่ ไปจบที่เท่าไหร่ แต่นี้เขาก็ตั้งเป็น auto มาให้ซึ่งก็คือยังถูกต้องอยู่นะครับ ก็เลยใช้ตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็ตัว value ครับ ผมจะปรับขนาด value ของตัว data เนาะในตัวแกน y ที่เป็นตัวเลขเนาะสักประมาณไซส์ 12 นะทำตัวหนา ตรงนี้ครับที่เป็นตัวสีนะ ความจริงสีก็สามารถปรับได้นะครับ ว่าต้องการให้ตัวแกน y ที่เป็นข้อมูลเนี่ยสีอะไรนี่ผมขอปรับใช้เป็นสีปกติแล้วกันนะครับปึ๊บโอเค ตัวของ display units นะครับก็คือจะเป็นตัวของตัวย่อของหน่วยครับ อันนี้เป็น m ก็คือ million ใช่ไหมครับ ถ้าเป็น thousand เราก็ปรับเป็น thousand ได้เช่นเดียวกัน เพื่อจะให้เห็นข้อมูลของตัว Data ที่ง่ายขึ้นนะอันนี้ก็คือจาก 0K ไปจนถึง 400K นะครับ เป็นตัว Data ของเรา นะครับ โอเค หลังจากนั้นเสร็จนะครับ ตัวนี้ถ้าเราต้องการปรับแต่งตัว title ซึ่งอยู่ใน subset ของตัวของ y axis อยู่นะครับ ก็คือ y axis นี้เนาะ เราก็ลากลงมาจะเป็นตัวของตัวที่เป็นชื่อแกน ชื่อแกนนะครับ ผมว่าจะปรับขนาดให้ไซส์ใหญ่ขึ้นของตัว sum of price นะครับ แต่ถ้าเราต้องการจะเปลี่ยนชื่อหรือตั้งชื่อเราสามารถเปลี่ยนชื่อตรง title text ตรงนี้ได้เช่นเดียวกันนะครับ ในนี้เราผมใช้เป็น auto คือ default แล้วกัน ก็สามารถทำตัวหนาได้หรือจะทำตัวเอียงนะครับ หรือจะใส่เป็น underline ก็ได้เช่นกัน ในนี้เอาแค่เป็น bold ที่เป็นตัวหนาแล้วกันนะครับ โอเค ตอนเนี้ยเรารู้วิธีการเซตปรับแต่งตัวข้อความเนาะที่เป็น text ของตัวแกน x แล้วก็แกน y แล้วนะครับ แล้วก็การปรับหน่วยแล้ว สิ่งถัดมาครับในนี้ผมอยากจะรู้ label label ก็คือตัว data label ที่จะปรากฏนะครับว่าตัว product แต่ละ product นะครับมียอดขายเท่าไหร่ แทนที่เราจะมาดูเฉพาะแกน y ใช่ไหมครับ เราต้องการให้ตัวเลข label เนี่ยปรากฏอยู่ข้างบนตัวของ bar chart ได้เลยนะครับ ในที่นี้ครับผมก็scroll bar ลงไปในหมวดที่เป็น visual ของตัว format visual นะครับ เราจะสังเกตเห็นคำนี้ครับ ชื่อว่าฟังก์ชัน data labels ให้เรากดคลิกจาก off เป็น on นะครับ เราสังเกตเห็นตัวเลขไหมครับ ตัวเลขเหล่านี้ครับก็จะปรากฏขึ้นนะครับในตรงชาร์ตของเรา ผมก็กดคลิกนะครับ แตกขึ้นมาของตัวที่เป็นฟังก์ชันนะครับของตัว data labels ในคำสั่งชุดนี้ ในคำสั่งเนี่ยครับ ผมก็scroll ลงไปเนาะ ผมก็ไปที่ตัว value ก็คือตัวค่าที่ปรากฏ ผมอาจจะปรับไซส์ให้มีขนาดใหญ่ขึ้นนะครับ แล้วก็จะใส่ตัวหนาเข้าไปด้วย เพื่อให้เราเห็นภาพชัดเจนเนาะว่าตัวข้อมูลของเราครับ มีค่ายอดขายเท่าไหร่นะครับ หลังจากนั้นเสร็จนะครับ เราก็ใช้ตัวของที่เป็น data label แล้ว